ส่งนางไปสอบ <laughs> ตื่นแต่เช้าๆ พุ้น โอ้ รถตู้มาแล้ว มาส่งนางขึ้นรถตู้อะ ส่งนางขึ้นรถตู้ นางจะไปสอบที่ขอนแก่นวิทยายน บ่ทันได้แจ้งอยู่ ก็ตี 5 อยู่ หิวข้าวว่าซั่นว่า <laughs> มาแต่เช้าอะไรก็ได้ หาแนวกินก่อน พ่อบอกอยากกินกาแฟละ
เนี่ย อเมซอน
อเมซอน นั่งรอรถตู้ เอามานั่งรอก่อนมา ลืมผูกโบ ไม่ได้เอาโบมา ไปเอาโบในเซเว่นไป ไปซื้อโบในเซเว่นไป กินแต่นม ข้าวบ่ค่อยกิน กินแต่นม เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่ค่อยกินข้าว บ่กินข้าว บ่กินผัก